ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยและแต่งชุดอะไร ทีแรกที่จะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องที่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าเพียงรักกับชายเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันหดหูแก่ใจพี่เป็นชายชาติควรหรือจะให้ประเพณีของไทยรักน้องที่ต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามคืนใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่สินว่าน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ทีแรกที่จะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องที่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าเพียงรักกับชายเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันหดหูแก่ใจพี่เป็นชายชาติควรหรือจะให้ประเพณีของไทยรักน้องที่ต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามคืนใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่สินว่าน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
หน้ามืดแล้ว ย พอแล้วนะไอเนี่ย
จะได้แต่งงานวิมานที่หมายทลายแหลกลานเพราะมีเหตุการณ์ทุกไม่บรรเทากอดเข่าครวนคิด ชีวิตชาวนาเสี่ยงโชคชะตาทุกใจไม่เบาฟ้าดิน ไม่ช่วยต้องสวยซบเศร้าปีแล้วปีเล่ามองมนฝนไป ปีก่อนน้ำท่วมเงินรวมไม่ติด เจ้านี่คอยคิด ติดตามถามไทยปีนี้ฝนแรงน้ำแห้งเหือดไป ข่าวปลาไม่ได้ตื่นตัน อุราคู่มันคู่ไม้อย่ากลายเป็นอื่น ว่าคู่มันคู่ไม้อย่ากลายเป็นอื่นทุกตรมคมคืนเห็นใจเถิดนา อย่าด่วนใจลอยลืมถ้อยสัญญาไอ้หนุ่มบ้านนาลงเกิบเพอคอยหากแม้มีใคร เขาใช้เงินหวานคิดดูนานนานเชื่อพี่สักหน่อยคิดถึงความหลังอย่านั่งใจลอยบอกน้องให้คอยอย่าเวียนเปลี่ยนใจโชคดีปีหน้าดินฟ้าอำนวยหมดโศกคนสวยโชคช่วยแจ่มใส ข้าวมีราคาชาวนาชื่นใจ ปีหน้าฟ้าใหม่สดใสกันที จะซื้อข้าวของเงินทองมามันน้องอย่าเสียขวัญ เลยนะน้องพี่ ไม่หลอกให้คอยละใจน้อยคนดีรักพี่เชื่อพี่คราวนี้แน่นอนปีหน้าแต่งแน่ ไม่แปลผันเปลี่ยนขายข้าวสิบเกวียนพี่กะไว้ก่อนไม่มีหนี้สินทวินอาวรณ์แต่งงานแน่นอนกับน้องบ้านนา
JK.
สุขจริง นะกิ่งทองสมแล้วคู่ครองน้องเป็นเศรษฐี พี่ไม่อิจฉาเพราะว่าบุญพี่ไม่มีเทียมน้องคนดีที่เคยจับจองกิ่งทองใบน้อยทิ้งลอยล่องล สุดเหนียวโน้มเพราะลมแรงผลักลา ได้ยินเสียงโห่ดังแทบเป็นบ้าคลั่งแล้วอายหนักหนา ยิ่งผู้บ่าวสาวเขาควงเคียงคู่มาเห็นน้ำสังฆาน้ำตาที่นางริน ได้ยินได้รู้ได้ดูกับตา หมดวาสนา เพราะว่าพี่ขาดเงิน กิ่งเอ๋ยแม่กิ่งงามเห็นใจนงรามแล้วจำห่างเหินเจ้าสุขเลิศล้นที่ที่ทนก้มหน้าเดินความหลังล่วงเกินมาขอขมากิ่งเอ๋ยดอกฟ้าสัญญาขาดกัน ให้ความฝันนั้นจมปาก ได้เอ่ยเพียงเสียงแผ่วลาเห็นรอยดวงหน้า แล้วพาทวิน ตัดอกตัดใจน้ำตาไม่ให้รินสมแล้วอยู่พินนะผู้นอนกอดนางที่เป็นผู้แพ้ เหมือนแพ้อับปาง ต้องแรมร้างหาทางไม่เจอ กิ่งเอ๋ยแม่กิ่งงามเห็นใจนงรามแล้วจำห่างเหินเจ้าสุขเลิศล้นที่ที่ทนก้มหน้าเดินความหลังล่วงเกินมาขอขมากิ่งเอ๋ยดอกฟ้า สัญญาขาดกัน ให้ความฝันนั้นจมปากดิน ได้เอ่ยเพียงเสียงแผ่วลาเห็นรอยดวงหน้า แล้วพาทวิน ตัดอกตัดใจน้ำตาไม่ให้รินสมแล้วอยู่พินละผู้นอนกอดนางที่เป็นผู้แพ้ เหมือนแพ้อับปาง ต้องแรมร้างหาทางไม่เจอ โอ้แม่ดอกโบตัน ทุกคืนทุกวันที่ใฝ่ฝันถึงเจ้า ความรักมันหนักอก ยากที่จะหยิบยกเหมือนเข็นครกขึ้นเขา วาสนาพี่มันจน จึงต้องจำสู่ทนมองมนอับเฉา เปิดหน้าต่างคอยดูน้อง ได้แต่มองมองมองดวงใจแสนเศร้า วันไหนไม่เห็นหน้า พี่แทบกลุ่มเป็นบ้า น้ำตาไหลพราว เดินเหมือนเสือติดจันแล้วน้อง เดินเหมือนเสือติดจันแล้วน้อง หัวใจหม่นมองไม่มีสางเศร้า โอ้แม่คุณคนดีเมตตาสักทีนึกว่าสงสารพี่บ้าง ความรักที่มั่นคง พี่ขอบอกตรงๆว่าไม่มีเงินขอน้องนาง เจ้าก็รู้ว่าพี่จน ไอ้จะไปขอหน้ามนก็เห็นจะไม่มีทาง หากรักพี่ละจงหนี้พอ พี่จะรอรอรอน้องอยู่ที่หน้าต่าง คืนไหนคืนเดือนมืด พี่จะสวมเสื้อยืดไปยืนคอยน้องนะ ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยและแต่งชุดอะไร ทีแรกที่จะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชาย เรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันก็มีสูแก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องที่ต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินว่าน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางใน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรำด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ทีแรกที่จะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักปักควายเรื่องพานี้พี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานี้พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันพ้นรู้แก่ใจพี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะให้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สาว
วันนี้
เสีย
จะ เดินทางมาเองนะครับ
ครับ ของเจ้าสาว
เจ้าบ่าวยิ้มเจ้าบ่าวยิ้ม
ครับ
วันนี้ช่อง5เรามาเองนะครับ
โอเคสุดยอด โอเค
ขอเชิญปรบมือเลยครับ
ครับผม
ก็ คือเจ้าป้าเลยครับที่ให้เกียรติ นะฮะมาร่วมรวมบอลเจ้าบ่าวเจ้าสาว ในงานพิธีสมรส ในวันนี้ ครับ ก็ในนามของผู้ผมก็ทาง เจ้าสาว นะครับ ส่วนทางสนใจนะครับแล้วก็ ผมก็ไม่รู้สึกว่าเจ้าบ่าว นะครับ ก็อาจารย์ต้องนะ ก็ที่ซึ่ง นะเหมาะสมกันนะครับ ในการที่จะ ดำเนินชีวิตคู่ อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น ของชีวิตคู่ นะครับ ในเมื่อคุณตกลงใจกันนะครับที่จะอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคุณต้อง รู้จักให้อภัยกัน นะครับ ต้อง มีน้ำใจซึ่งกันและกัน หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันนะครับ เพราะว่า อีกหน่อยเนี่ยมันจะเจอปัญหาอะไรอีกเยอะแยะคุณต้องเป็นคนที่จิตใจหนักแน่น จำที่พูดไว้นะครับอันนี้เป็นตัวทองแล้วก็ขอให้ ทั้งคู่ สาวสาว นะครับคือความสุข มีลูก ทันใช้ นะครับผม
แนะนำที่ได้มีโอกาสแล้วก็ผมมั่นใจนะครับว่า ในส่วนของทางเจ้าบ่าวเองก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้าสาวเช่นเดียวกัน สิ่งที่อยากแนะนำไว้คือ ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งความไว้ใจอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็มีอยู่สามส่วนที่อยากจะฝากไว้ แล้วก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับพระบารมีพ่อพุทธโสธร พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมีพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถืออยากจะช่วยดลบันดาลพระราชทานพรให้ ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมทั้งผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดนะครับได้มีความสุขความเจริญแล้วก็ที่สำคัญ ให้เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนต่อไปขอบคุณครับ
ลบลบพิธีกรนะลบก่อน พิธีกร
ขอบคุณ
ไอ้
การประกาศเล่าผู้เขา
ไอ้ดุล
ขอให้ พี่ดุล ลบออกไป ลบออกไป อ๋อ ได้ครับเพื่อน เจ้า
ขอกราบขอบคุณท่านประธานนะคะผู้บังคับการกองทหารราบที่111ค่ะแล้วก็ผู้บังคับการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนครนายกค่ะและพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวและแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็ พี่น้องทุกคนนะคะที่มาเป็นเกียรติให้เราและเพื่อน เพื่อนทุกคน ที่เรียนเชิญมาเป็นเกียรติแล้ว มาร่วมงานกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ทำไมเราไม่ได้ขึ้นเวทีวะ
วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน ต้องมีคำสัญญา เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากเราจะมีนาย ทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
อ่ะมันหมดแล้ว
ทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป